อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโซเชียลไลฟ์นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ ในวันนี้จะมาสอนวิธีการปลดล็อก FPS นะครับสำหรับมือถือ Xiaomi นะครับสำหรับเกมที่มันล็อกไว้นะครับ อืมจะอธิบายยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ ตั้งสติก่อน ก็บางเกมอย่างเช่นเกม Minecraft อะครับ มันคือในตัวตัวเครื่องอะครับ มันจะล็อกไว้นะ ว่าให้ใช้ FPS แค่ หกสิบ นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอะเกม Minecraft อะมันมันใช้ได้มากกว่านั้นนะครับ มัน FPS มันได้สูงมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งเนี่ยวันนี้จะมาสอนปลดล็อกกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนทั้งแท็บเล็ตทั้งมือถือเลยนะครับ มันวิธีการมันก็เหมือนกันนะอ่ะโอเค เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่า FPS มันจะอยู่ที่ หกสิบ จริงๆนะครับ หกสิบ เป๊ะๆนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ จะไม่เกินนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเวลาเล่น <coughs> ปั๊บ นี่ จะอยู่ที่ หกสิบ ไม่เกินนะครับ ก็จะอยู่ที่เนี่ย ห้าแปด หกสิบ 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 หกเอ็ด หกสิบ เนี่ยไม่เกินครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ซึ่งเนี่ยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลดล็อกให้มันเกิน หกสิบ นะครับ มันก็จะภาพมันก็จะลื่นขึ้นสวยขึ้นนะครับ มันก็จะน่าเล่นขึ้นสำหรับมือถือที่เป็นหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นะ ถ้าใครที่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็อย่าฝืนนะครับสำหรับมือถือ Xiaomi นะ โอเค ย้ำอีกทีหนึ่งมือถือ Xiaomi อ่ะ ไปดูกัน อย่างแรกนะครับ ก็ <coughs> เข้าไปที่ตั้งค่าครับ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปนะครับ จัดการแอปนะ แล้วก็พิมพ์ในช่องนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าพิมพ์ในช่องนี้ว่าแบตเตอรี่นะครับ มันก็น่าจะขึ้นมานะครับ ก็หาคำหาตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่และประสิทธิภาพนะครับ แล้วแล้วก็มากดล้างข้อมูลครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะเราปิดเกมแล้วก็เปิดใหม่ <coughs> สำหรับเกมที่มันมากกว่า หกสิบ FPS นะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทำได้เกือบทุกเกมที่ ที่มันมากกว่า หกสิบอะครับ เกมไหนบ้างก็ ต้องลองไปดูกันเอาเอง อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็น ยกตัวอย่างเป็น Minecraft นะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ กลัวเสียงไม่ตรงกับภาพ นั่นเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าอัดไปแล้วรอบนึงเสียงไม่ตรงกับภาพก็ต้องมานั่งอัดใหม่ นะครับผม รอ ตั้งแต่อัปเดตใหม่มานี่โคตรจะช้าเลยนะ การโหลดเข้าเกมเนี่ย โอเค ล็อกอิน เรามาล็อกอินก่อน อ่ะ ตอนนี้ เอฟ พี เอส เป็นยังไงบ้าง แปดสิบเก้า เก้าเจ็ด แปดสิบสาม นะครับ ก็คือมากกว่า หกสิบ แล้วนะ เนี่ย ขึ้นไปร้อยหนึ่งละ ร้อยแปด แปดสิบแปด อ่ะ มันก็ drop ตามอะไรของมันนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดู ในเกมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง หกสิบ สี่สิบสี่ รอโหลดเกมแป๊บนึง หมุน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  อ่ะ เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบสาม เจ็ดสิบ หกสิบเก้า นะครับ ก็มาก มากกว่า หกสิบ แล้วนะ แต่ว่ามือถือนี้ เอ้ย แท็บเล็ตเครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ แปลกๆนิดนึง Snapdragon ตั้งแปดแปด เอ้ย แปดห้าห้า นะครับ แต่กระตุก <laughs> นะ มัน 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 มันไม่ได้กระตุกนะ แต่มันแค่ มันไม่ลื่นเท่ามือถือนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูมือถือนะครับ เพราะว่า มันยังไงอะ มือถือมันลื่นกว่านะครับ แล้วก็วิธีการก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำให้ดู นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับหน้าจอมือถือกันครับ โอเค เดี๋ยวให้มาดูในฝั่งของมือถือกันบ้างนะครับ ก็จะเป็น Minecraft เหมือนกันนะครับ ก็ไอ้ไม่ได้กดเข้า Marketplace ออกไป กดปิดไปก่อนนะครับ ก็ วิธีการก็เหมือนกันเลยครับ ก็กดเข้าไปในตั้งค่าครับ แล้วก็แอป จากการแอปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับคำว่า แบตเตอรี่นะครับ แค่นี้พอ มันก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ แล้วกดล้างข้อมูลเหมือนกัน ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมฮะ แค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ เอฟ พี เอส ก็จะมากกว่า จะมากกว่า หกสิบ นะครับ แต่เครื่องนี้รู้สึกว่าจะทำได้ดีกว่าในส่วนของแท็บเล็ตนะ จะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย แปดสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรียบร้อยฮะ <coughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูในเซิร์ฟกันนะครับ ว่ามันขึ้นร้อยยี่หรือเปล่า ก็ร้อยยี่ตลอดนะ ค่อนข้างจะคงที่นะ นอกจากตอนโหลด ตอนโหลดแบบว่าโหลด โหลดเข้าเกมแล้วอะ อืม เดี๋ยวคอยดู อ่ะ เริ่ม drop แหละ เจ็ดสิบห้า สี่สิบเจ็ด หกสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบแปด ร้อยยี่ นะครับ อืม เอฟ พี เอส ทำได้ดีกว่า Xiaomi ไอตัวในส่วนของ Mi Pad นะครับ อืม ก็เรียบร้อยดีฮะ เล่นลื่นๆเลยครับ ไม่ต้องกลัว อะไรทั้งนั้น ลื่นครับ ร้อยยี่ ร้อยสี่ ร้อยเจ็ด ร้อยเก้า นะครับ โคตรลื่นนะฮะ ไอ้บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นกับนิ้วนานนะ ปกติต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเล่น ปั๊บ นะ อืม ลื่น ลื่นปึ๊ดเลยฮะ อืม อ่า โอเค นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ